No. Alright. What up? Let's go!
โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ GM Gamer Channel นะครับ นี่โอ้โห เริ่มถ่ายตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่ lock screen เลย โอ้โห อ่ะ มีพี่โทรมา อืมโอเคนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำอะไรง่ายๆ ง่ายที่สุดนะฮะ ก็ไลน์นะครับ เห็นมีเพื่อนบางคนนะครับในห้อง อ่า เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ เออนะ เออ ไม่ใช่ในห้องในรถตู้ อะไรชื่ออะไรไม่รู้นะคะ ก็ไลน์นะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับ คือผมเรียนภาษาเกาหลีนะฮะ โอเคครับ ก็ ไล่ พื้นหลังของลายเนี่ย เห็นไหม มันเป็นสีฟ้าๆเป็นรูปก้อนเมฆเราอยากเปลี่ยน เราทำไงนี่ครับ step หนึ่ง โอ้โห เป็น step เลยนะ กดตรงนี้ข้างบนนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยที่กดค้างเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เออ กดปุ๊บ บอกว่า เอ้ย กดตรงตั้งค่าแชท ตัวเลือกนี้ แล้วก็เขียนว่าแชท wallpaper นะฮะ แล้วก็เลือก wallpaper ของเขา นะฮะ ของเขาจะสวยกว่าของเรานะฮะ หรือถ้าบางคนอยากได้ของตัวเองก็ได้ โอเค ของผมก็จะเลือกเป็นเจ้าตัวนี้ เลือก เย่ อ่า เสร็จแล้ว โอเคฮะ วันนี้สั้นๆง่ายๆนะฮะ โอเคครับ ถ้าใช่กดไลค์ เอ้ย ผิดแหละ โอ้ ไม่ต้องพูดแป๊ก นะฮะ โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับผม